สนับสนุนโดย คิดขายขยะ คิดถึง Waste by Delivery
360 องศา Go Green ในช่วงนี้เป็นช่วงของการพูดคุยเพื่อนำไปสู่การ Go Green นะครับและผมอยู่กับแขกรับเชิญคุณวินิจ ตันสกุลที่ปรึกษาด้านพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำบริษัท อควาติค อินโนเวชั่น คอนซัลแทนท์ จำกัดครับและหัวข้อของการพูดคุยในวันนี้ก็คือเจาะเลี้ยงกุ้งขายคาร์บอนเครดิตช่วยไทยสู่ Net Zero โอ้โห
โอ้
ผมฟังที่คุณวินิจเปิดไว้เมื่อสักครู่ผมว้าวแทนผู้เพาะเลี้ยงกุ้งมันยังไงครับ
คือปัจจุบันเนี่ยเราเลี้ยงกุ้งเนี่ยครับเราคาร์บอนที่เราปล่อยมาก็ต่ำอยู่แล้ว
ครับ
นะครับแต่เราก็สามารถที่จะ ชดเชยหรือว่าเพิ่มเติมเพื่อให้มันไปสู่ใน Net Zero ได้นะครับ
อ๋อมีตารางให้เห็น
มีครับมีครับมีครับ
ไหนเป็นยังไงครับ
ดูเลยครับ เราจะเห็นว่าการเลี้ยงกุ้งเนี่ยนะคะถ้าเราเลี้ยงแบบหนาแน่นเนี่ย
ครับ
อันนี้เป็นผลเป็นรายงานของ FAO นะครับถ้าเลี้ยงแบบหนาแน่นเราจะพบว่ามันปล่อยคาร์บอนมาถึง8กิโล 8.5 กิโลนะครับถ้าเลี้ยงธรรมดา 6.5 ในการเลี้ยงสัตว์น้ำเนี่ยครับ
เดี๋ยวเรายืนชี้ ให้ผู้ชมดูหน่อยนะครับ ตัวบนก็คือการเลี้ยงแบบ
แบบหนาแน่น
หนาแน่น
ครับอันนี้เลี้ยงแบบธรรมดา
และนี่แบบ อ๋อและนี่คือปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ที่ปล่อยออกไป
ที่ เทียบเท่ากิโลคาร์บอนไดออกไซด์ที่เทียบเท่ากับกุ้ง1กิโลที่ปล่อยออกมานะครับก็ต่ำกว่าเลข2หลักคือต่ำกว่า10นะครับ
อ๋อ ถ้าเทียบกับอย่างเช่น ฟาร์มเนื้อ
เทียบกับโอ้โหเราเลี้ยงปศุสัตว์อย่างเงี้ยนะฮะก็สูงมากหมูเนี่ยประมาณแล้วก็ที่อาจจะ
พวกนี้จะสูง อ๋อ
เยอะกว่าปลูกข้าวเพราะปลูกข้าวไม่ได้ใช้พลังงานอะไรเลยนะครับ
อ๋อครับ
ครับอันนี้ก็เห็นได้ชัดว่าเรามันมีศักยภาพที่ปล่อยคาร์บอนได้น้อยเพราะฉะนั้นมันก็สู่ความเป็น green ได้ง่ายขึ้นทำ
แล้วเขาปล่อยคาร์บอนจากตรงไหนครับ
ก็คือในกระบวนการผลิตทั้งหมดเราจะเห็นว่าในการเลี้ยงกุ้งหนึ่งรอบเนี่ยเราจะมี
อ๋อ ครับ
องค์ประกอบหรือปัจจัยที่เกี่ยวข้องนะฮะ ตัวเลขเนี่ยเราประมาณเราจากการวิจัยเราพบว่า7กิโลคาร์บอนต่อกุ้ง1กิโลเนี่ยเทียบเท่านะครับเราจะพบว่าที่ปล่อยมามากในปล่อยในส่วนของเป็นอาหารนะครับอาหารและส่วนผสมของอาหารเสริมที่เข้ามา
ครับ ส่วนไหนครับ คือในแถบสีฟ้ากับสีชมพูนี้
สีชมพูถูกต้องครับ
อ๋องั้นถ้าดูจากวงกลมเอาง่ายๆมันไปเกือบครึ่งแล้วนะ ใช่ไหมครับเฉพาะส่วนของอาหาร
ครับ ครับแล้วก็จะมีส่วนของพลังงานก็คือเครื่องตีน้ำที่เราเห็นตีกันตูมตุ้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 มอย่างนั้นนะฮะ
อ๋อ
มันปล่อยเยอะมาก
งั้นในการเลี้ยงกุ้งหนึ่งขอบที่ว่านี้ก็คือว่ามีการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ผมว่าโอ้โหไปเกือบเต็มวงเลยนะ
ครับเกือบเต็มวงแล้วครับ
ที่หลักๆอยู่กับ ฟาร์มเลี้ยงกุ้ง
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราตอนนี้ก็คือว่าเราสามารถจะลดได้คือเราลดเนี่ยมันก็ช่วยถูก เข้าไปสู่ความเป็น Net Zero ได้ง่ายขึ้นหรือความเป็นกลางได้ง่ายขึ้นนะครับ
ครับงั้น แล้วเป็นยังไงต่อครับ
วิธีลดก็คือว่าในกรณีของอาหารง่ายๆเราบอกเกษตรกรก็ลดค่า
ครับ
FCR ซะ
อ่า
ก็ลด FCR ลงมาในพลังงานการปล่อยคาร์บอนก็จะลดลง
ครับ
แต่ในแง่ของนักวิจัยดีกว่านั้นคือเราจะเปลี่ยนวัตถุดิบอาหารคือแทนเราใช้ปลาป่น
อ๋อ ครับ
เราน้ำมันปลาซึ่งต้องเอามาจากทะเล
ครับ อ่า
เราก็ใช้ของที่เป็นพวกยีสต์หรือเป็นพวกสาหร่ายซึ่งอยู่ในง่ายๆเป็น blue carbon
อ่า ครับ คุณผู้ชมต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าคำว่า carbon footprint เนี่ยมันหมายถึง ทุกกระบวนการทุกกระบวนการเลยไม่ใช่ว่าอยู่แค่บ่อกุ้งคุณมีเรื่องของการใช้พลังงานไฟฟ้าคุณมีเรื่องของการขนส่ง
สิ่งที่ปล่อยออกมา กระบวนการ ขนส่ง
และนี่คือสิ่งที่คุณวินิตบอกไงว่าเรื่องอาหารเนี่ยแทนที่เราจะไปเอาไปใช้ปลาป่นที่ต้องออกเรือไปทำมา
ไปจับ
ก็มาถ้าเป็นสาหร่ายก็เลี้ยงตามชายฝั่งงั้นการใช้พลังงานเชื้อเพลิงเกี่ยวกับน้ำมันก็ลดลง
ก็ลดลงไม่ต้องไปขนออกมาลดลง
นี่ นี่คือความสำคัญของ carbon footprint ที่กำลังพูดถึง
ครับ แล้วก็อย่างกรณีของพลังงานที่ใช้เครื่องตีน้ำแล้วก็ไปเปลี่ยนไปใช้ของพลังงานเรื่องของแสงอาทิตย์ได้
อ่า อ่าครับ
ซึ่งจะช่วยลดได้ตรงนี้
แต่มันมีปัญหาคือ
คือมันต้องเพิ่มมันต้องลงทุนต้องเพิ่มต้นทุน
อ๋อนี่ไงครับ
ต้องลงทุนทีนี้เกษตรกรรายย่อยอาจจะลงทุนลำบากนิดนึง
อ่า ครับ
นะในความคิดผมนะฮะเนื่องจากว่าในระบบการเลี้ยงกุ้งเนี่ย
ครับ
เราไม่ได้อยู่ที่เกษตรกรรายเดียว
นี่ไงวงกลมนี้ไม่ได้อยู่กับเกษตรกรรายเดียว
เรายังมีโรงงานอาหารถูกไหมฮะ
โรงงานอาหาร
แล้วจะมีที่เราขนส่งไปห้องเย็นอีก
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกโรงงานพวกนี้สามารถจะติดโซลาร์เซลล์
อ๋อ
เพื่อลดต้นทุน พลังงาน
อ๋อ
ทำให้ต้นทุนการผลิตลดลงนะครับ
ครับงั้นก็แสดงว่าการที่เราจะเลี้ยงกุ้งแบบคาร์บอนต่ำมันไม่ได้อยู่ที่เกษตรกรอย่างเดียวมันต้องทั้งระบบที่เรากำลังพูดถึง
ใช่มันทั้งระบบทั้ง supply chain ช่วยกัน
อ่า
นะครับถ้าไม่เป็นอย่างนั้นมันก็จะเกิดภาพลักษณ์ที่ดีว่าในทั้งระบบเราเลี้ยงเนี่ยคาร์บอนมันต่ำนะครับ low carbon emission ก็เราเห็นง่ายๆบางทีเราอาจจะถ้าเกษตรกรเองอาจจะปรับวิธีการเลี้ยงได้
ครับ อื มครับ ครับ ครับ
แทนที่เราจะเลี้ยงแบบหนาแน่นมากๆ
ครับ
ซึ่งมีความเสี่ยงเยอะเป็นโรคไม่โตหรือตายจับก่อนกำหนดเราจะไปเลี้ยงให้มันแบบ อิงธรรมชาติมากขึ้นคือว่า extensive มันทำมันแบบมันเหมือนกับอิงธรรมชาตินะฮะ
อืม เดี๋ยวนะครับเนื่องจากภาพนี้เป็นภาษาอังกฤษมันบอกความหมายยังไงครับ
คือถ้าเราเลี้ยงแบบ extensive ก็คือเลี้ยงแบบธรรมชาติเนี่ยแทบจะไม่มีอะไรเลยในบ่อ
อ่าภาพเปรียบเทียบก็คือเป็นบ่อแล้วก็ปล่อยเขาอยู่ตามธรรมชาติ
ไม่มีเลยนะฮะ ปล่อยกุ้งไปให้มันไม่ต้องเยอะนะครับแต่ถ้าจะเลี้ยงใช่ครับแต่ถ้าจะเลี้ยงแบบหนาแน่นโอ้โหต้องมีเครื่องให้อาหารอัตโนมัติต้องมีเครื่องให้อากาศ
อย่างเงี้ยปล่อยคาร์บอนน้อย อย่างเงี้ย อ๋อ อ๋อ
มีกระทั่งกล้องวงจรปิดเนี่ย
อ่า
มาดูว่าเสียหายไหมเราต้องใช้แรงงาน
นี่คือใช้พลังงานทั้งสิ้น
ที่ใช้พลังงานทั้งนั้นเลยยิ่งใช้พลังงานยิ่งต้องปล่อยคาร์บอน
นี่คือหมายถึงทั้งระบบอ๋อความหมายมันคือแบบนี้งั้นนี่แหละครับที่เป็นหัวข้อของการพูดคุยของเราก็คือเจาะการเลี้ยงกุ้งขายคาร์บอนเครดิตได้
ใช่ครับ
มันจะไปสู่ตรงนั้นยังไงครับ
ก็คือว่าเราลดแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
ลดแล้วเราสามารถจะดูดซับมันอีกดูดซับไปเก็บไว้เป็น blue carbon เช่นป่าชายเลน
เดี๋ยวคำว่าลดแล้วเนี่ยหมายความว่ายังไง
หมายถึงว่าลดเราอาจจะ เช่นกรณีของเครื่องตีน้ำอาจจะเปลี่ยนไปเครื่องตีน้ำที่ใช้มอเตอร์ต่ำอาหารก็อาจจะใช้อาหารที่มีคุณภาพ
ครับ อื ม
FCR ต่ำและใช้วัตถุดิบจากทะเลน้อยลง
อ๋อ คุณวินิจกำลังจะบอกว่าจากภาพ concept นี้เราลดเกี่ยวกับ
เราลดได้
เราลดทุกอย่างลง
ใช่ลดทุกอย่างได้ลง
อืม แล้วผลผลิต
จากเมื่อกี้ จาก6ถึง8อาจจะเหลือแค่2 3ก็ได้
อ๋อแล้วผลผลิตจะลดลงไปด้วยไหมครับแบบนี้
ผลผลิตไม่ลดครับไม่ลดไม่เกี่ยวเพราะว่าเราลดพลังงานเราไม่ได้ลดประสิทธิภาพการผลิต
อ๋อ อ๋อ อ๋อแล้วก็เปลี่ยนอาหาร
เปลี่ยนอาหารให้มีคุณภาพดีขึ้น
ที่มันมีคาร์บอนสูง อืม
โรงงานจะบอกว่าขายแพงก็คุณใช้พลังงานโซลาร์เซลล์แล้วนี่คุณอาจจะไม่ต้องเสียไฟฟ้าในการผลิต
อีกวิธีหนึ่งที่บอกเมื่อกี้ก็คือไปปลูกป่าเพิ่มมันคือยังไงครับ
ปลูกป่าเพิ่มก็คือว่าเป็นการดูดซับ
อืม
เป็นการเก็บกัก
หมายความว่า
ดูดซับเก็บกักเนี่ยมันจะช่วยให้เราเอาตรงเนี้ยเป็นส่วนต่างเอาไปชดเชยไปขายได้
หมายความว่าชาวสวนชาวฟาร์มกุ้งเนี่ยคุณก็ไปปลูกป่าด้วยอย่างเงี้ยครับความหมายคือแบบนั้น
ใช่ใช่ในต่างประเทศมีแล้วนะฮะต่างประเทศเขาเลี้ยงกุ้งแล้วเขาให้ปลูกป่าให้เงินด้วย นะครับมีแล้ว
อืมเอาแล้วคนไทย
ไม่ต้องรอให้ป่ามันโตเลยได้เงินเลยแต่ที่นี้ของเราเนี่ยต้องรอป่ามันโตก่อน
ในฐานะที่คุณวินิจเป็นที่ปรึกษาด้านการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเนี่ยเราทำแล้วเหรอครับ
ในกรณีปลูกป่าเนี่ยกับเกษตรกรยังไม่ได้ทำนะครับว่าเป็นโครงการต่างประเทศ
ครับ อ่า
ซึ่งตอนนี้ก็ส่งเสริมในครับส่งเสริมในเอกวาดอร์ส่งเสริมในอินโดนีเซียซึ่งเขาไม่ใช้ป่าชายเลนเยอะมาก
อืมครับ
เราใช้ป่าชายเลนไปประมาณ 1.5 ล้านไร่ซึ่งตอนนี้มันหายไปแล้ว
ครับ
เราก็ต้องมาปลูกชดเชยใกล้ๆความพุ่งประมาณนี้ครับ
อืม
คือให้เกษตรกรเป็นคนปลูก
ครับ
ใกล้ๆครับ
งั้นแล้วมันจะนำไปสู่การวัดปริมาณคาร์บอนอย่างไรครับ
ก็อันนี้จะมีอบก.องค์การค้าเรือนกระจกเขาจะมีมาตรฐานในการวัดคือเราจะคิดอะไรก็ไม่ได้แต่ต้องไปเทียบกับ
ครับ
benchmark เทียบกับมาตรฐานของที่ต่างประเทศเขาทำไว้
อืม
แล้วมันจะเหมือนเทียบเคียงกันจะเห็นชัดเลยว่ามันลดมันเพิ่มยังไง
อ๋องั้นหลักการนี้มันก็คล้ายๆกับเหมือนกันที่มีการพูดถึงเรื่องของการปลูกป่าที่จะต้องนับปีฐานก่อน
ถูกต้อง
อันนี้ก็ต้องนับปีฐานเหมือนกันไหมฮะ
อันนี้ก็จะมีของป่าเลนก็จะมีการวิเคราะห์มีการเก็บกักจะมีผู้เชี่ยวชาญเข้ามาวัดว่าขนาดนี้เก็บกักเท่าไหร่เท่าไหร่ต่อปี
อ๋อคาร์บอนเครดิตไปอยู่กับป่าเลนเอาแล้วฟาร์มกุ้งอะครับ
ใช่ ความกุ้งเราก็ลดจากปัจจัยการผลิตไงครับ
อ๋อแล้วเอามารวมกัน
มารวมกันอันนี้ใช้
ครับ
แล้วปล่อย
ครับ
ใช้แล้วปล่อยอันนี้ดูดซับแล้วลด
เอางั้นเกษตรกรของไทยเรายังไม่มีป่าชายเลนที่ปลูกมีแต่ฟาร์มกุ้งอย่างเดียวมันวัดยังไงครับ
ก็จะต้องให้ภาครัฐช่วยส่งเสริม
อืม
ภาครัฐช่วยส่งเสริมไปปลูกป่ากัน
ตอนนี้มีทำหรือยังครับตอนนี้ในฐานะเป็นที่ปรึกษาตอนนี้มีเกษตรกรทำ
ยังครับก็คือเป็นโครงการดำริที่ว่าน่าจะต้องคุยกับในส่วนของผู้เกี่ยวข้อง ทางเพื่อจะได้ทำตรงนี้ครับผม
อ๋องั้นแสดงว่ามันเห็นทางออกที่เป็นไปได้
ใช่แต่ทีนี้เนี่ยตอนนี้เรายังไม่ต้องขาย
ครับ
เราสามารถจะบอก ผู้บริโภคทั่วโลกได้ว่ากุ้งไทยเนี่ย
อ๋อ
low carbon emission กุ้งไทยคาร์บอนต่ำ
กำลังจะบอกเป็นภาพใหญ่
เป็นภาพใหญ่เลย
อ่ะภาพใหญ่เป็นยังไงครับ
ครับ ครับก็ยังเห็นว่าอย่างทั่วโลกเนี่ยนะเป็น global challenge เนี่ย
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยป่ามันลดลงไปถึง 40% ทั่วโลกนะครับ
ป่าที่ลดลงนี้คือป่าชายเลนนะครับแมนโกรฟครับ
ป่าชายเลนนะครับ เพื่อไปเลี้ยงทำให้การเลี้ยงกุ้งเพิ่มขึ้นถึง 680% เนี่ย
ตั้งแต่ปี 2000
นะครับขึ้นไปถึง 7.2 ล้านตัน ทีนี้เนี่ยถ้าปล่อยอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย
ครับ
มันก็จะไม่ green ละมันก็จะเกิด
อ๋อ
การคือไม่มีตัวดูดซับอ่ะ
ครับ
คุณเลี้ยงแบบนี้ไปเรื่อยๆจะปล่อยไปเรื่อยๆครับเพราะฉะนั้นต้องทำตรงนี้ครับ
ครับ แสดงว่าตอนนี้เนี่ยคุณวินิตต้องการให้คนเกิดจิตสำนึกก่อน
ถูกต้อง
จากนั้นเดี๋ยวเขาจะลงมือทำเท่าไหร่ครับฟาร์มกุ้งถึงจะคุ้มเพราะผมเห็นว่าค่าไปตรวจวัดนี่มันแพงมากเลย
ใช่ครับ อันนี้ก็ต้องขอความอนุเคราะห์จากรัฐบาลให้ซับซิไดให้ช่วย
อืม
นะฮะ ก็ อันนี้ก็ต้องคุยกันเพราะว่ามันจะมีมาตรฐานมีค่าใช้จ่ายอยู่แล้ว
ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าเราทำเนี่ยเราก็จะดูความเป็น green เนี่ยมันก็จะดีในเรื่องของการส่งออกนะครับใครๆก็อยากบริโภคกุ้งที่เป็น
อ่า ครับ
green
อ่า
เลยเราไม่ต้องพูดถึงคาร์บอนต่ำเลยเป็น green ด้วยเรื่องคาร์บอนต่ำยิ่งดีใหญ่เลยนะครับ
ครับ อ๋อภาพใหญ่มันจะเกิดขึ้น
จะเกิดขึ้นทันทีมันจะดีแต่ภาพลักษณ์ของเราเราพรีเมียมด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ย
อ่า ไทยจะไปสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนก็ใช้ประเด็นนี้ได้ด้วย
ใช่ครับถูกต้องครับ
อ๋องั้นแสดงว่าแบบนี้คุณผู้ชมทางบ้านจะอยากให้การขับเคลื่อนการเลี้ยงกุ้งคาร์บอนต่ำหรือว่าขายคาร์บอนเครดิตได้คุณวินิตแนะนำคุณผู้ชมทางบ้านยังไงครับ
ก็ เราจะต้อง ทำการวัดแล้วนะครับหรือติดต่อเพื่อจะได้วัดนะฮะว่าเราปล่อยเท่าไหร่แต่ที่จะมีตัวเลขที่เป็นเหมือนกับเป็น guideline อยู่แล้วนะครับถ้าเราไปวัดเราจะรู้ว่าอย่างตอนนี้จริงๆเนี่ย
ครับ
ก็มีการทำกันบ้างแล้วเช่นมีการใช้ โซลาร์เซลล์เข้าไปช่วยมีการระมัดระวังเรื่องการให้อาหาร
ครับ ครับ
เพื่อให้ FCR มันต่ำอะไรประมาณนี้อันนี้ก็เป็นทางแนวทางปฏิบัติเกษตรกรทำได้อยู่แล้วนี่รูปบริษัทใหญ่เนี่ยเขาก็จะมีการพัฒนามากขึ้นไปสู่ในระบบ
ครับ อ่า อืม อ่า
ที่ low carbon emission ด้วยในการตรวจวัดติดต่อกับองค์กรก๊าซเรือนกระจกเพื่อช่วยมาตรวจวัดให้
อ่า ครับ อย่างน้อยคุณผู้ชมทางบ้าน
นะครับ
ปรึกษาคุณวินิตเลยนะ
ยินดีครับยินดีครับยินดีครับ
อย่าต้องอย่างนี้ครับนะเราจะได้ไปสู่ความ Go Green ด้วยกัน
ใช่ครับกรีนที่สำคัญนะครับเพราะว่าต่อไปทั่วทั้งโลกอีก10
นะครับอย่าง
ปีเนี่ยธุรกิจไหนที่ไม่เป็นดิจิตอลไม่เป็น green อยู่ไม่ได้
นี่คือความสำคัญที่เราทุกคนต้องปรับตัว
ใช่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 
นะครับ เอาละครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณวินิตมากนะครับ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณมากเลยครับขอบพระคุณครับ
ที่มาร่วมรายการและให้ความรู้กับผู้ชมอย่างมากและผมว่าเป็นแนวทางที่อาจจะนำให้เราไปสู่ความ Go Green ได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้าจะกลับมามาดูว่าข้อมูล Go Green จะนำท่านไปสู่การเตือนภัยในวันรุ่งขึ้นอย่างไรสักครู่ครับ